เชื่อว่าหลายคนเคยฝันนะคะ ว่าอยากจะมีบ้านสักหลัง แล้วก็มีวิวภูเขาแบบนี้อยู่ที่หน้าบ้านเรา เราเป็นคนนครนายกค่ะ ที่ผูกพันกับภูเขาเอามากๆ ที่ไหนมีวิวเขาสวยทำเลดี โซนไหนที่ซื้อที่แล้วไม่ขาดทุน ก็ต้องรู้อยู่แล้วค่ะ เพราะเราอยู่ที่นี่มาทั้งชีวิต อยากจะเล่าให้ฟังนะคะว่าเมื่อก่อนเรามีที่ภูเขาอยู่แปลงหนึ่ง ซึ่งเราก็รักที่แปลงนี้มากๆ เพราะว่าเขามีวิวภูเขาลูกใหญ่ๆ แบบเห็นกันชัดๆว่ามันใกล้มาก เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ยังล้อมรอบไปด้วยวิวเขา 360 องศา มองไปรอบๆ ก็จะเห็นวิวเขาทั้งหมดเลย ในความฝันของคนที่อยากจะมีที่ดินก็จะต้องรู้จักเนรมิตที่ดินใช่ไหมคะ ไม่ยากค่ะ วันนี้นะคะจะมาเล่าให้ฟังว่าเราทำยังไงบ้าง เราเอาท้องนาข้าวที่มีอยู่นะคะ มาถมด้วยดินดีๆ แล้วล้อมรั้วเดินน้ำเดินไฟเข้ามาที่ที่ของเรา บังเอิญว่ามีคลองอยู่หน้าที่ด้วยในที่แปลงนี้เราก็เลยใช้น้ำคลองรดน้ำต้นไม้ได้สะดวกดี แล้วเราก็เริ่มวางแผนที่จะปลูกต้นไม้ในที่ของเรา เลือกจากต้นไม้ที่เราชอบ พอระยะเวลาผ่านไปต้นไม้ก็โตขึ้นเรื่อยๆค่ะ ปัจจุบันได้ขายที่แปลงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มีเจ้าของใหม่แล้วน่ารักมาก ก็ดีใจนะคะที่ทำให้ลูกค้าที่ดินของเราเนี่ยมีบ้านมีสวนที่น่ารักแบบนี้ค่ะ ก็มีความตั้งใจนะคะว่าในทุกๆครั้งที่เราขายที่ดินไปให้กับลูกค้าเนี่ย เรายังจะต้องคอยดูแลลูกค้าอย่างสม่ำเสมอนะคะ อย่างที่แปลงเนี้ยพี่ที่น่ารักของเราก็คือลูกค้าที่อยู่ที่แคนาดานะคะ แต่ว่าพี่เขาเป็นคนไทยค่ะ ได้ติดต่อกับเราเมื่อหลายปีที่แล้วนะคะ จนปัจจุบันเนี่ยพี่เขาได้ปลูกบ้านแล้วก็อยู่ในสวนที่น่ารักแบบนี้นะคะ พอไปเห็นเนี่ยแบบว่ามันชื่นใจมากๆเลยค่ะ ที่เห็นที่ดินแปลงว่างเปล่าแปลงเนี้ยมันสวยงามได้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็เจ้าของก็มีความสุขมากๆเลย ถึงว่าลูกค้าจะไม่สามารถที่จะดูแลพื้นที่ดินที่ซื้อไปแล้วเองได้ก็สามารถให้เราช่วยดูแลได้นะคะ ในกรณีที่อยู่ต่างประเทศเราก็สามารถที่จะช่วยดูแลให้ได้ค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจมีญาติพี่น้องหลายๆท่านก็สามารถที่จะมาซื้อที่ดินบริเวณนี้ได้เลยนะคะ ที่ดินของเรายังไม่หมดแค่นี้นะคะ ยังเหลืออีกหนึ่งแปลงข้างๆกันค่ะ แต่แปลงนี้พิเศษกว่านะคะ เพราะว่าเขาอยู่ติดกับถนนลาดยางเลยทีเดียวค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่2ไร่กว่า ติดกับถนนเส้นใหญ่ที่สุดในตำบลเขาพระ ถ้าเป็นคนนครนายกเนี่ย ก็จะทราบว่าภูเขาตรงแถวที่ดินบริเวณนี้จะสวยมากๆเลย และยิ่งเป็นที่ที่ติดลาดยางเนี่ย เส้นนี้ก็จะหายากมากเลย เส้นนี้คือถนนเส้นที่เราจะไปวังรีรีสอร์ทอะค่ะ แล้วก็ผ่านวัดสีชมพูมา แล้วก็จะมีคาเฟ่นะคะ อยู่เยอะมากๆเลย ก็มีภูตะลึงคาเฟ่ที่เป็นคาเฟ่ใหญ่ๆวิวสวยๆนะคะ แล้วก็มีคาเฟ่ที่ชื่อว่าร้านเลอว่าดีฟอร่านะคะ มีรีสอร์ทบ้านเพชรชลาอยู่แถวแถวที่ดินบริเวณนี้เลยค่ะ วิวภูเขาบริเวณนี้จะสวยมากนะคะ ขนาดที่ร้านกาแฟก็ต้องมาซื้อที่ดินภูเขาลูกนี้ไว้ เพื่อเอาบรรยากาศไว้ดึงดูดลูกค้า เรามารู้จักกับตำบลเขาพระกันก่อนนะคะ ตำบลเขาพระเนี่ยอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ มีสถานที่สำคัญก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยปือค่ะ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามมาก เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ถ้าท่านใดนะคะชอบปั่นจักรยานก็จะรู้จักอ่างเก็บน้ำห้วยปือเป็นอย่างดีค่ะ เพราะที่เนี่ยเป็นสถานที่ที่นักปั่นจักรยานทั่วไปชอบปั่นผ่านบริเวณนี้กันนะคะ เรามาลองดูจากมุมสูงกันบ้างนะคะ ถนนลาดยางเส้นที่รถวิ่งผ่านนั้นคือถนนหน้าที่เลยค่ะ ที่ของเราจะยาวเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบยาวๆค่ะ ท่านใดนะคะที่อยากจะซื้อที่ดินแปลงนี้แล้วสามารถแบ่งแปลงก็สามารถแบ่งได้ง่ายมากเลย เพราะว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆแบบนี้นะคะ แบ่งได้หลายแปลงนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่สนใจจะซื้อไว้ทำรีสอร์ทบ้านพัก สามารถทำได้เลย หรือว่าทำสวนแบบแปลงข้างๆก็ได้ เนื้อที่ของเราก็ขนาดกำลังดีค่ะ 2 ไร่กว่าๆนะคะ แล้วก็มีระบบสาธารณูปโภคครบครันเลยค่ะ เพราะว่าทั้งน้ำประปา ไฟฟ้า หรือว่าการติดต่อกับสถานที่ราชการแบบอบต.ก็อบต.อยู่ใกล้ๆเลยค่ะ อยู่ใกล้มากๆ เนี่ยทำสวนแบบที่ข้างๆแปลงที่ให้ดูแปลงนี้นะคะ จากรูปมุมสูงเนี่ยก็เห็นไหมคะว่าจะสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ร่มรื่นเป็นธรรมชาติ แล้วล้อมรอบไปด้วยภูเขาเลยทีเดียวค่ะ ที่ดินของเราแปลงนี้ที่เราจะขายนะคะ ก็อยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะ แต่ว่าแวดล้อมไปด้วยธรรมชาติ แล้วก็จะเห็นภูเขาสูงเนี่ยอยู่ตรงหน้าเลย เขาจะสูงตระหง่านเลย แล้วก็มีความเงียบสงบในพื้นที่ แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวด้วยนะคะ ทางเข้าออกสะดวกเพราะว่าเขาติดลาดยางเลย น้ำไฟสะดวกเลยค่ะ แล้วก็แวดล้อมไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยว ใกล้ห้างสรรพสินค้านะคะ ขับรถแค่ 10 นาทีก็ถึงห้าง แล้วก็โรงเรียนในเมือง หรือว่าจะเป็นโรงพยาบาล สถานที่ราชการ ก็อยู่ไม่ไกลค่ะ ซึ่งขับรถไปที่กรุงเทพมหานครก็ประมาณชั่วโมงครึ่งก็น่าจะถึงกรุงเทพแล้ว ก็คืออยู่ใกล้กับเมืองหลวงด้วย นครนายกเป็นเมืองที่อยู่ใกล้เมืองหลวง เวลาที่เราจะเข้าไปในกรุงเทพก็เข้าเดินทางได้สะดวกนะคะ เส้นทางที่จะเดินทางไปที่ดินนะคะ ก็สะดวกสบายเป็นถนนลาดยางเส้นใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เราจะเห็นวิวเขาอยู่ข้างทางเลยทีเดียวค่ะ พื้นที่ดินนะคะ เราก็เลือกใช้ดินดีในการถมที่นะคะ เพื่อการปลูกต้นไม้ในอนาคต หรือว่าจะปลูกบ้านก็ได้ค่ะ สามารถทำได้หมดเลย เพราะว่าวิวสวยขนาดนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญหลายท่านถ้าทำสวนถามว่ามีน้ำไหม มีค่ะ ที่ตรงนี้นะคะมี ลำธารน้ำไหลผ่านด้วยนะคะ อยู่ด้านล่างซึ่งเราสามารถที่จะใช้น้ำตรงนี้นะคะ รดน้ำต้นไม้ได้ด้วยนะคะ จะให้ดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ เห็นไหมคะว่ามีภูเขาเนี่ยล้อมรอบเราทุกทิศทุกทางเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าสวยงามมากๆเลย ท่านใดนะคะที่คิดว่าจะซื้อที่ก็ต้องเลือกที่ที่ มีความเจริญนิดนึงนะคะ เพราะในระยะยาวเนี่ยที่จะมีอนาคตคือสามารถทำกำไรได้ แล้วก็ราคาพุ่งขึ้นตลอดเลยค่ะ ที่ดินตรงนี้ไม่มีราคาตกเลยนะคะ จากประสบการณ์ที่เคยซื้อที่ดินแถวๆนี้มาก็คือว่าเมื่อก่อนน่ะถูกมาก ปัจจุบันน่ะราคาแบบขยับขึ้นมากมายเลยทีเดียวค่ะ แบบว่าเราก็ไม่คิดไม่ฝันนะคะ ว่าที่แปลงนี้มันจะราคาขยับได้ถึงขนาดนี้ และในอนาคตก็จะหายาก แล้วก็มีแต่ ลูกค้าเนี่ยคอยถามว่าที่ดินภูเขามีไหม ซึ่งมันหายากมากๆแล้วในปัจจุบันนะคะ ที่สวยๆอยู่ในเมืองแล้วไปมีภูเขาอย่างนี้ด้วย ท่านใดนะคะที่สนใจอยากมีที่สวยวิวภูเขาแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจที่ดินนครนายกเจ้าของขายเองนะคะ รายละเอียดตามนี้เลยค่ะ ท่านใดนะคะที่คิดว่าอยากจะรวมกันกับญาติพี่น้องเพื่อนๆมาร่วมกันซื้อก็ได้นะคะ เพราะที่ดินเนี่ยสามารถแบ่งแปลงได้อยู่แล้วค่ะ สามารถทำเป็นรีสอร์ทเล็กๆหรือคาเฟ่น่ารักได้เลยนะคะ ทำเลดีมากเลยค่ะ